ตรงเฉลียง ตลงชิงเง่ มือสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เจอกันเป็นสัปดาห์ที่2นะครับครั้งที่2สัปดาห์ที่2นะครับโดยวันนี้จะมีผู้ช่วยตัวน้อยนะครับชื่อน้องฟีนิกซ์มาเป็นผู้ช่วยเป็น subject ให้ดูทำให้นักเรียนดูและปฏิบัติ ตามนะครับครูก็ทำด้วยน้องฟีนิกซ์ก็ทำด้วยนะครับครั้งนี้เป็นสัปดาห์ที่2ที่เราจะเจอกันก่อนอื่นนะครับเราจะมา วอร์มและอบอุ่นร่างกายยืดกล้ามเนื้อกันก่อนเลยนะครับพร้อมนะครับเหยียดขาออกเล็กน้อย แตะไหล่ตัวเองหมุนไหล่ไปข้างหน้าครับช่วยกันนับด้วยนะเราสอนนับไปแล้วเริ่ม 하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열หมุนไปด้านหลังครับไป하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열ต่อไป เรายืดแขนครับ แขนไขว้แขนล็อกแขนถูกต้องดึงแขนไปด้านหลังเล็กน้อย하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열เปลี่ยนข้างครับ하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟ถูกแล้วครับเจ็ด아홉 열ต่อไปชูมือขึ้นแตะข้างหลังตัวเองมืออีกข้างหนึ่งชูขึ้นเช่นเดียวกันจับศอก ถูกต้องครับ하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열เปลี่ยนข้างครับ change side แตะหลังตัวเอง จับศอก 하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열เก่งมากต่อไป จับเอว แยกขากว้างพอดี ยืดเอวด้านข้างเอียงตัวลงครับหัวไม่ก้มนะลูกหัวตั้งขึ้น하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열เปลี่ยนด้านครับ하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열ต่อไปครับแยกขาเหมือนเดิมเลยแต่ก้มลงก้มลงแตะพื้นเข่าไม่งอก้มลงก้มเยอะๆเลย하나 둘 셋 넷 여섯 여섯 일곱 여덟 หาหกเดินต่อไป น้ำเอว เอว กางขากว้างกว่าเดิม หันไปทางซ้ายหันไปด้านหลังถูกต้องย่อเข่าลงหน้าตูนเซตเนตเก่งมากกระเซิร์เยเซิร์ยูโก เยเดินหาหกเยินเปลี่ยนด้าน ได้หน้าตูนเซตเนตกระเซิร์เยเซิร์ยูโกเยเดินหาหกเยินต่อไปเท้าชิดกัน เราจับหัวเข่าตัวเองครับย่อขึ้นลงหน้าตูนเซตเนตเซิร์เซิร์ยูโก เยเดินหาหก เยินหนึ่งท่าเท้าชิดตรง ก้มแตะปลายเท้าตัวเองเข่าไม่งอขาตึงไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับยืดไปหน้าตูนเซตเนตเซิร์เยเซิร์ยูโกเยเดินหาหกเยินหนึ่งท่าท่าสุดท้ายสะบัดข้อมือสะบัดข้อเท้าหน้าตูนเซตเนตเซิร์เยเซิร์ยูโกเยเดินหาหกเยินเปลี่ยนขาเปลี่ยนเท้าเปลี่ยนปลายเท้าข้างหน้าตูนเซตเนตเซิร์เยเซิร์ยูโกเยเดินหาหกเยิน ตรง โอ้เก่งมากนะครับปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากอันนี้เริ่มต้นด้วยการวอร์มยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะอุ่นร่างกายเดี๋ยวท่าต่อไปเราจะทบทวนท่าขี่ม้าชกนะครับเราจะทบทวนในท่าขี่ม้าชก น้องฟินิกซ์ทำได้ไหมครับท่าขี่ม้าชกทำได้นะครับเดี๋ยว เราจะเริ่มทบทวนในท่าขี่ม้าชกกันนะครับเดี๋ยวฝึกและปฏิบัติตามด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาฝึกซ้อมและทบทวนในท่าขี่ม้าชกนะครับ Horsing Stand ชก1หมัด2หมัดและ3หมัดขอให้นักเรียนทุกคนทำตามนะครับและฝึกซ้อมไปพร้อมกับคุณครูแล้วน้องฟินิกซ์นะครับพร้อมนะครับตรงเฉลียบ เคารพที่นี่ ท่าเตรียมนะครับแยกเท้าซ้ายออกชุนบีนับ
1
1 2 เก่งมากครับแยกขาออกกำมือไว้ด้านหน้าครับถูกต้องครับกำมัดไว้ข้างหน้ากำมัดแน่นๆ
2 มากเลย
พร้อมนะครับขี่ม้าชกเสียงเตี้ยไว้นะยกขาซ้ายขึ้นชุกชุมสิชุบี
เอีย
เก่งมากชกหนึ่งหมัดนะครับข้างหน้า
เอีย
ชกแรงทุน
เอีย
เซต
เอีย
เน็ต
เอีย
อาซึ
เอีย
ยาซึ
เอีย
ยูโก
เอีย
ยดึง
เอีย
อาฮก
เอีย
ยืน
เอีย
สองหมัดเทควัน
ควันมากเลย
ข้างหน้า เท
เอ
ควัน
ควัน
ทุน
เทควัน
เก่งมากครับเซต
เท ควัน
เน็ต
เทควัน
ทัศ
เทควัน
สามหมัดข้างหน้าเท
เทควันโด
ควัน ทุน
เทควันโด
เส้น
เทควันโด
เน้น
เทควันโด
ทัศน์
เทควันโด
กลับมายืนท่าชุนบีครับขึ้นมาครับในแถวชุนบีนับ
1 2
ตรงเฉลี่ยแถวชิดครับเคารพที่นี่ ครับง่ายๆนะครับฝึกตามคุณครูฟักทองแล้วก็น้องฟินิกนะครับในท่าขี่ม้าชกเริ่มต้นจากท่าตรง ท่าเคารพแล้วก็ท่าเตรียมในท่าชุนบีถึงจะเริ่มมาเป็น horsing stand หรือขี่ม้าชกนะครับก็ง่ายๆนะครับเด็กๆอย่างน้องฟินิกกี่ขวบครับน้องฟินิกกี่ขวบครับปีนี้5 ขวบแล้ว นะครับ5 ขวบแล้วนะตอนนี้น้องฟินิกอยู่ในระดับชั้นอนุบาล3นะครับก็ได้มาเป็น ตัวอย่างนะครับเป็น subject เป็นตัวอย่างฝึกให้น้องๆนะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับได้ฝึกเป็นแบบอย่างในท่าต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้หลังจากฝึกซ้อมขี่ม้าชกเสร็จเด็กๆฝึกขี่ม้าชกนะ1หมัด2หมัดและ3หมัดตามคุณครูฟักทองแล้วก็น้องฟินิกไปนะครับ รอบแรกยังไม่ดีฝึกรอบ2นะครับให้แข็งแรงนะครับชกกำหมัดแน่นๆกำหมัดให้ถูกนะครับสอนกำหมัดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วแบมือขึ้น2ข้าง4นิ้วชิดติดกันเก็บ4นิ้วลงมาก่อนนิ้วโป้งจะอยู่ด้านนอกนิ้วโป้งทับเก็บถูกต้องครับ ถูกต้องครับนี่คือการกำหมัดแล้วเก็บไว้ข้างลำตัวเก็บติดไว้ที่เอวด้านข้าง ถูกครับ นะคะแล้วก็แยกขาซ้ายออกเป็นขี่ม้า ฝึกแบบนี้ก่อนก็ได้ง่ายๆแล้วก็ชกออกไปสตาร์ทชกออกไปเลย ทีละหนึ่งข้างนะครับทีละหนึ่งข้างชกเหยียดตรงไปด้านหน้า ถูกต้องแล้วก็สลับแขน
อันนี้ค่ะ
แล้วก็สลับแขนจึ๊บแค่นี้เองนะครับ ฝึกง่ายๆนะครับในท่าขี่ม้าชกเดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นในท่าเตะ front kick นะครับฝึกในท่าเตะ front kick front kick เตะยังไงเดี๋ยวคุณครูและ น้องฟินิกซ์นะครับจะมาฝึกซ้อมนะครับและสอนให้เด็กๆได้ฝึกทำกันเองที่บ้านนะครับเดี๋ยวเจอกันในท่าเตะ front kick นะครับ เก่งมาก เยี่ยม